เชิญชวนผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ
ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรกหรือถึงเข็มที่สามนะคะ วันนี้พาท่านไปรับวัคซีนได้เลยนะคะที่อาคารศูนย์ชุมชนบ้านเอื้ออาทรในเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ถ้ารับวัคซีนแล้วติดได้แต่ไม่ลงปอดนะคะ เราอยากให้ผู้สูงอายุ ไปรับวัคซีนมากๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเรียบร้อย
กันในเรื่องของ การฉีดวัคซีนในผู้สูงอายุกลุ่มหกกลุ่มแปดครับ